ใครอยากย้ายค่ายเบอร์เดิมของ AIS เนี่ยมาทางนี้เลยนะครับ เพราะคลิปนี้แหละ ย้ายค่ายเบอร์เดิมไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ทำเองได้ง่ายไปดูกันเลย ยุคนี้จะทำอะไรต้องไวออนไลน์ปั๊บ จบปุ๊บ ไปดูกันเลย ขั้นแรกเราต้องมาเช็คเบอร์เราก่อนนะ ถ้าใช้ระบบรายเดือนเนี่ยต้องเช็คก่อนนะ ว่าไม่มียอดค้างชำระเหลืออยู่ ไม่ติดสัญญาแพ็กเกจของคุณด้วย ถ้าเป็นระบบเติมเงินก็ต้องเช็คให้ชัวร์ว่าเบอร์ของคุณเนี่ยได้รับการลงทะเบียน ภายใต้ชื่อคุณเรียบร้อยแล้วนะ และก็ต้องไม่มีเงินเหลืออยู่ ใช้ให้หมดนะครับ ต่อมาก็ให้ไปเลือกแพ็กเกจของ AIS เลยนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ทั้งรายเดือนและเติมเงิน เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ให้ และก็ถัดมาก็ตรวจสอบเอกสารการย้ายค่ายให้พร้อม ใส่เบอร์ที่ต้องการย้ายค่ายออนไลน์ พร้อมกับรหัส โอ ที พี ด้วยนะ ใส่ข้อมูลส่วนตัวแนบบัตรประชาชนพร้อมกับที่อยู่ในการจัดส่ง ใส่รหัสย้ายค่ายโดยกดไปที่ดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ตรวจสอบคำขอย้ายและก็ส่งข้อมูลได้เลย เท่านี้เองขั้นตอนการย้ายค่ายออนไลน์ของ AIS ก็เรียบร้อยแล้ว ระบบจะแจ้ง เอส เอ็ม เอส ส่งข้อความมาในซิมเครือข่ายเดิมของคุณ วันที่สองหลังจากยื่นเอกสารนะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก AIS เลยนะครับ รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมย้ายค่ายมาเป็นครอบครัว AIS กันนะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว